อัปเดตข่าวสารของลิเวอร์พูลทุกวันก่อนใคร อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับ เจอเก้นคล็อปยืนยันตอนนี้สุดแฮปปี้ มีแบ็กซ้ายให้เลือกใช้ถึง2คน เจอเก้นคล็อปนายใหญ่ของสโมสรลิเวอร์พูลกล่าวว่าตัวเขาไม่มีปัญหาในการเลือกผู้เล่นตัวจริงในตำแหน่งแบ็กซ้ายในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดต่อไปแต่อย่างใดหลังจากที่คอสตาซิมิกาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาตามรายงานจากลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อชื่อดังของอังกฤษ ซิมิกาสแบ็กซ้ายชาวกรีซได้ลงสนามเป็นตัวจริงในเกมที่2ติดต่อกันขณะที่ทางด้านของแอนดรูโรเบอร์สันกลับมามีรายชื่อเป็นตัวสำรองแล้วหลังจากที่ตัวเขาหายจากอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าในเกมที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะเดอะคาเรตไปได้2-0จากการทำประตูของดิเอโกโชตาและซาดิโอมาเน่ โดยเจอเก้นคล็อปได้กล่าวถึงการเลือกนักเตะในตำแหน่งแบ็กซ้ายในเกมนัดต่อไปที่ลิเวอร์พูลมีคิวต้อนรับการมาเยือนของเชลซีว่าเขาไม่มีปัญหากับเรื่องนี้และยินดีที่จะปวดหัวกับการมีตัวเลือกที่ดีถึง2คนในตำแหน่งเดียวกัน มันไม่ใช่ปัญหาเลยจริงๆเมื่อช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเราต้องเจอกับปัญหายุ่งยากนิดหน่อยกับการที่ต้องหาคนมาแทนที่โรเบอร์สัน และผมเองก็อยากจะบอกว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าเขาคือนักเตะระดับโลก และเป็นผู้เล่นที่น่าทึ่งมากๆมันเหมือนกับว่าเขาเป็นนักเตะที่ครบเครื่องทั้งเกมรับและเกมรุกซึ่งเป็นสิ่งที่คุณต้องการในตำแหน่งนี้และเขาก็ยังเป็นผู้นำของทีมด้วย คอสตาร์เองก็เหมือนกับร็อบโบก่อนหน้านี้เขาต้องการเวลาเพื่อทำความคุ้นเคยกับสิ่งต่างๆที่พวกเราต้องการจากตำแหน่งแบ็กซ้ายแน่นอนว่าในตอนนี้เขากำลังไปได้สวยคอสตาร์อยู่ในช่วงเวลาที่ดีเขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมีส่วนในการทำประตูด้วยลูกคอสสุดสวยดังนั้นมันไม่ได้เป็นปัญหาเลยมันยอดเยี่ยมด้วยซ้ำที่มีเขาทั้งคู่อยู่ในทีม เจอเก้นคล็อปบอสใหญ่ของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ เจอเก้นคล็อปตอบชัดลิเวอร์พูลสนใจในตัวของฮาแลนด์หรือไม่ หลังจากที่ถูกถามเกี่ยวกับเรื่องราวของเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ดาวยิงของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เจอเก้นคล็อปกุนซือของลิเวอร์พูลก็บอกว่าฮาแลนด์เป็นนักเตะที่น่าสนใจสุดๆพร้อมยังออกปากชมแข้งชาวนอร์เวย์ยกใหญ่อีกด้วย เจอเก้นคล็อปได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ว่าเขาเป็นนักเตะที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก ฮาแลนด์เป็นหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งที่ได้รับการจับตามองมากที่สุดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาหลังจากที่เขาทำผลงานได้อย่างโดดเด่นต่อเนื่องแต่มันก็ทำให้เขามีข่าวกับหลายทีมดังทั่วทวีปยุโรปเช่นกันโดยที่ลิเวอร์พูลเองก็เป็นหนึ่งในนั้น ทั้งนี้เจอเก้นคล็อปเพิ่งจะให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องต่างๆกับบิลสื่อชื่อดังของประเทศเยอรมนี โดยในช่วงหนึ่งตัวเขาก็ได้ถูกถามว่าคิดยังไงกับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์และเจ้าตัวก็ได้บอกไปว่า แน่นอนว่าเขาเป็นนักเตะที่อันตรายมากๆจากการที่มีพรสวรรค์อันสุดยอดเด็กหนุ่มคนนั้นเป็นคนที่มีบุคลิกที่แข็งแกร่งมากๆขนาดตอนที่ฉลองประตูของทีมน่ะเขายังวางบอลกับพื้นแบบแรงสุดๆผมไม่มั่นใจว่าหลังจากนั้นสนามจะมีหลุมขนาดใหญ่หรือเปล่าด้วยนะ เขาจะได้รับการเจรจาเพื่อให้ย้ายไปอยู่กับทีมใหญ่ๆในไม่ช้าก็เร็วๆนี้แน่นอนผมไม่รู้หรอกนะว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนั้นในปีหน้าเลยหรือเปล่าแต่ถ้ามันเป็นอย่างนั้นแล้วล่ะก็ดอร์ทมุนด์ก็ต้องพยายามรั้งตัวเขาเอาไว้ให้ได้ พอถูกถามว่าตัวเขาสนใจในฮาแลนด์บ้างหรือไม่แล้วนั้นเจอร์เก้นคล็อปก็ตอบว่า เขาเป็นนักเตะที่น่าสนใจมากๆผมชอบความกระตือรือร้นที่เขานำมาสู่สนามแต่โดยรวมแล้วเขาก็จะเป็นนักเตะที่เหมาะกับหลายทีมนั่นแหละ เจอร์เก้นคล็อปบอสใหญ่ของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ ยังเหลือสัญญาอีก3ปีเจอร์เก้นคล็อปยังปัดตอบคำถามเรื่องของอนาคต เจอร์เก้นคล็อปนายใหญ่ของลิเวอร์พูลปฏิเสธที่จะให้คำตอบหลังถูกถามเรื่องของอนาคตโดยชี้ว่ายังไม่มีใครรู้เรื่องที่จะเกิดขึ้นในอีก3ปีข้างหน้าได้ เจอร์เก้นคล็อปกุนซือชาวเยอรมนีย้ายมาอยู่กับหงส์แดงเมื่อปี 2015 และพาทีมคว้าแชมป์มาแล้วทั้งถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรวมถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกที่รอคอยมาร่วม3ทศวรรษ โดยผู้จัดการทีมในวัย 54 ปีต่อสัญญากับต้นสังกัดไปเมื่อปี 2019 ซึ่งจะทำให้เขาอยู่กับทีมต่อไปถึงปี 2024 โดยเชื่อกันว่าเขาจะพร้อมลาถิ่นแอนฟิลด์ทันทีหลังจากที่สัญญาฉบับปัจจุบันสิ้นสุดลง อย่างไรก็ดีเจอร์เก้นคล็อปก็ยังคงปฏิเสธที่จะตอบคำถามเรื่องของอนาคต โดยชี้ว่ามันยังเป็นเรื่องที่ห่างไกลเกินกว่าจะพูดถึง มันไม่มีประโยชน์อะไรที่จะพูดถึงเรื่องนี้เพราะมันยังอีกนานมากๆเจอร์เก้นคล็อปตอบกับบิลหลังถูกถามเรื่องของอนาคต ผมจะไปรู้ได้ยังไงว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอีก3ปีคนส่วนใหญ่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกเขาจะอยู่ที่ไหนในอีก 2-3 สัปดาห์ข้างหน้า เจอร์เก้นคล็อปบอสใหญ่ของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ สื่อเผยลิเวอร์พูลตกลงขายชากิรี่ให้กับลียงเรียบร้อยแล้ว หงส์แดงลิเวอร์พูลยอมตัดใจขายเซอร์ดันชากิรี่ให้กับโอลิมปิกลียงเรียบร้อยแล้วหลังจากที่ทั้งสองทีมตกลงตัวเลขกันได้ที่ราวๆ 9.5 ล้านปอนด์ The Athletic สื่อชั้นนำของอังกฤษได้รายงานว่าลิเวอร์พูลได้ตกลงขายเซอร์ดันชากิรี่กองกลางชาวสวิตเซอร์แลนด์ให้กับโอลิมปิกลียงด้วยสนนราคา 9.5 ล้านปอนด์เรียบร้อยแล้ว มิดฟิลด์ร่างตันจากดินแดนนาฬิกาซึ่งหมดอนาคตในถิ่นแอนฟิลด์แล้วได้รับอนุญาตจากหงส์แดงให้เดินทางไปตรวจร่างกายกับว่าที่ต้นสังกัดใหม่พร้อมกับตกลงเงื่อนไขส่วนตัว ชากิรี่ลงสนามให้กับทัพลิเวอร์พูล 63 นัดหลังจากที่ย้ายจากสโต๊กซิตี้มาอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์ด้วยค่าตัว 13.75 ล้านปอนด์เมื่อปี 2018 และมีส่วนสำคัญต่อความสำเร็จของทีมทั้งการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ทั้งนี้ดาวเตะในวัย 29 ปี ได้แจ้งกับเจอร์เก้นคล็อปป์กุนซือชาวเยอรมนีตั้งแต่ต้นซัมเมอร์ ว่าตัวเขาต้องการย้ายทีม เนื่องจากอยากจะได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่อง โดยในตอนแรกลียงได้ยื่นข้อเสนอจำนวน 4 ล้านปอนด์ แต่ก็ถูกลิเวอร์พูลปฏิเสธ จนกระทั่งมาพบกันครึ่งทางด้วยตัวเลข 9.5 ล้านปอนด์ สื่อเผย หงส์ไม่คิดหาตัวแทนชากิรี่ เหตุมีเอลเลียตอยู่ในทีมแล้ว ในตอนนี้ได้มีข่าวยืนยันออกมาแล้วว่าลิเวอร์พูลตกลงขายดาวเตะทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ออกจากทีมด้วยค่าตัวราวๆ 9.5 ล้านปอนด์ เท่ากับว่าซัมเมอร์นี้ทีมยักษ์ใหญ่ของเมืองเมอร์ซี่ไซด์ได้ปล่อยผู้เล่นมิดฟิลด์ออกจากทีมชุดใหญ่ไป 2 คน คือเซอร์ดันชากิรี่กับจอร์จินิโยไวนาดุม อย่างไรก็ตามล่าสุดเจมส์เพียร์สนักข่าวสายลิเวอร์พูลชื่อดัง ระบุว่าสโมสรไม่คาดหวังที่จะซื้อผู้เล่นเข้าไปทดแทน จากการจากไปล่าสุดของชากิรี่แต่อย่างใด โดยเหตุผลหลักก็คือตอนนี้พวกเขาได้ดาวรุ่งวัย 18 ปี อย่างฮาวิเอลเลียตที่พร้อมจะขึ้นมาทดแทน ขณะเดียวกันยังมีเคทกอร์ดอน มิดฟิลด์ตัวรุกในวัย 16 ปีจากทีมสำรอง ที่ยังคงรอโอกาสในการแจ้งเกิดอยู่ ซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลออกสตาร์ทด้วยการคว้าตัวอิบราฮิมาโกนาเต้กองหลังจากอาเบไลซิกด้วยราคาราวๆ 36 ล้านปอนด์ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม และนั่นก็เป็นผู้เล่นเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่ลิเวอร์พูลเสริมทัพในตลาดรอบนี้ ผิดกับทางด้านขาออกที่ลิเวอร์พูลปล่อยนักเตะออกไปแล้ว ตั้งแต่จอร์จินิโย เวนาดุม เซอร์ดันชากิลี่ มาโกกรูยิต แฮร์รี่วิลสัน และไตโวอโวนิยีเป็นต้น แล้วแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าตลาดซื้อขายนักเตะในรอบนี้ลิเวอร์พูลของเราควรที่จะซื้อนักเตะคนไหนเข้ามาเสริมทัพอีกหรือเปล่า หรือว่าควรจะพอใจแล้วกับนักเตะที่มีอยู่ในทีม อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ และกดติดตามช่องของเราเอาไว้ เพื่อรับชมข่าวของลิเวอร์พูลต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ